ดร.ธรก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพราะว่าเราเจอลานีญาอยู่นะคะเข้าฤดูหนาวแต่ฝนถล่มหนักอากาศจะแปรปรวนหนักมากซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาก็ใช้คำนี้เหมือนกันว่าตอนนี้รับมืออากาศแปรปรวนหนักมากนะคะแล้วก็ในส่วนหนึ่งคือหลายพื้นที่ตอนนี้น้ำท่วมขังลานีญาจะเริ่มส่งผลเราจะมีฝนมากกว่าปกติของฤดูหนาวทั่วไปอันนี้ดร.ธรบอกนะคะมีพายุบ้างแต่ใกล้ปีใหม่น่าจะดีขึ้นแปลว่าเราต้องอยู่แบบนี้ถึงธันวาปลายๆอ่ะ
อืม ครับ ครับ โอ้ ครับผมซึ่งเขาก็เป็นนี่ไงประกาศเตือนแล้วกรมอุตุล่าสุดนะฮะกับพายุที่ชื่อว่าคาลแมกี
ใช่ ค่ะค่ะ อ่า ค่ะ
จะเข้าใกล้เวียดนามนะครับ7 8 9เอาง่ายๆคือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้และอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งหลักๆแล้วจะกระทบที่ไทยตอนบนแต่เฉี่ยวกรุงเทพด้วยค่ะ
อืม เฉียวอีกแล้วเฉียวทีไรหนักทุกครั้ง
คือ เขาทำสีมาให้ดูว่ามันกระจายตรงไหนบ้างเอาจริงนะ
ค่ะค่ะ
คำว่าตอนบนเนี่ย อาจจะนึกถึงเหนือไปเลยแต่ไม่นะฮะตอนบนคือตัดตอนล่างออกคือแบ่งครึ่งอ่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เข้าใจไหมฮะ
แบ่งประเทศเลยอ่ะ
แบ่งครึ่ง
ค่ะ
ครึ่งถ้าเทียบก็คือครึ่งล่างคือด้ามขวานน่ะ
ค่ะ
อันนั้นคือตอนล่างตอนบนแปลว่า ครึ่งทั้งหมดอ่ะข้างบนที่เป็นแผ่นเนี่ย
ใช่
โดนหมด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เผื่อใจไว้ได้เลยนะจ๊ะ
ค่ะ
ซึ่งผมรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่เราพูดเรื่องพายุเยอะมากเลยพี่อ้อย
เยอะมากเยอะมาก
ลูกต่อลูกต่อลูกต่อลูกเลยอ่ะ
ใช่ๆแล้วมาไม่หยุดอะค่ะ
Green Morning Show.